สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 18 นะครับมกราคม 2567 นะครับฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกัน เท่านั้นนะครับ ครับ เราก็ไปชมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง จะใช้วิธีเขียนเอานะคราวนี้นะ เข้าทางนี้นะ3 7ครับ3 9 3 1 4 7 4 9 4 1อันนี้คือคู่เจาะนะครับ ส่วนตัว รูดก็เน้นที่3นะครับ ลอง4กับ5นะครับ เน้นที่3นะครับ ส่วนตัวรองก็คือ5นะครับ5 7 5 9 5 1ครับ5 1นะตัวรองนะครับ ตัวรองครับ เน้นตรงนี้เน้นตรงนี้ เน้นที่3 5 7 9นะครับตัวรองก็4 4 7 4 9 4 1นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน5มาก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ รูดที่3นะรูดที่3เป็นหลัก ลอง5กันแล้วกันนะส่วนตัวรองก็คือ5ครับประมาณนี้นะครับ3 5 7นะครับ แล้วคราวนี้ ตัวเน้นนะตัวเน้น ขอเน้นที่9กับ1นะ3 9 3 1นะครับ ถ้า4มาก็4 9 4 1นะ นี่ละนี่ครับ จากนี้นะ ครับ รูดที่3นะรูดที่3เป็นหลักนะครับ รูดที่3เป็นหลัก รูดนะครับเป็นหลักนะ รูดกับวิ่งนะครับ3นะครับมองเห็นไหม3เด่นสุด รอง 5 แล้วกันนะครับ มานี้นะครับ ครับฮานอยปกติครับ ชนชอบก็จัดไปไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับเฮงๆๆครับสวัสดีครับ